สนับสนุนโดยเบเน่พลัส บาย เบเนฟิตโปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง
วันนี้เราจับแมวป่ามานะครับ เราก็จะมาสาธิตสมุนไพรจีนให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเอานอนลงก่อนนะว่าเราจะสอนได้หรือเปล่า นิ่งๆนิ่งๆนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนนอนคนจีนเขาจะ วันนี้เราจับแมวป่ามานะครับ เราก็จะมาสาธิตสมุนไพรจีนให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเอานอนลงก่อนนะว่าเราจะสอนได้หรือเปล่า นิ่งๆนิ่งๆนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนนอนคนจีนเขาจะเอาไปทำยาตรงไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าจะเอาตรงนี้นี่นี่นี่เขาเรียกว่าอ่าพวงนมนะทั้งหมดเลยนะพวงนมทั้งหมดเลยนี่ เอาตรงนี้ไปทำยานะเขาก็จะลนขนก่อนนะก่อนที่จะทำอะไรเขาจะลนเหมือนหนู ลนออกเหมือนหนูหมดเลยนะครับ นี่เขาจะลนออกแล้วเขาจะเอาเฉพาะพวงนมนี่อยู่ก่อนเดี๋ยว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  ไม่ใช่เขาสาธิตเฉยๆสาธิต สาธิตไม่ได้เอาจริง อยู่นิ่งๆนี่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  เดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน ไม่นิ่งแล้วระแวงแล้วระแวงแล้ว
ระแวงระแวง
นี่เขาจะเอาตรงนี้นี่ ระแวงแล้ว หรือไม่ก็เอาตรงนี้นี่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 หูนี่เอาหูนี่ไป ไม่ใช่เอาเอาฝั่งนี้ก็ได้นี่หูฝั่งนี้นี่ หรือเอาตีนจุ่มนี่นี่นี่เอาตีนจุ่มนี่นี่ตีนก็เป็นยานะนี่นี่ตีนเป็นยาเหมือนกันนี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสาธิตเฉยๆ อืม นี่ตรงนี้ก็เป็นยานี่ นี่นี่นี่หูนี่ก็เป็นยานี่ ตีนจุ่มนี่เขาเรียกตีนจุ่มนี่ตรงนี้ก็เป็นยา สาธิตไม่ใช่ห่วย เออ โอ้ บอย ไม่ได้แล้วแสดงต่อไม่ได้แล้ว บอยอย่ากัด บอย จะปล่อยไม่ปล่อยนี่ วันนี้เราจับแมวป่ามานะครับ เราก็จะมาสาธิตสมุนไพรจีนให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเอานอนลงก่อนนะว่าเราจะสอนได้หรือเปล่า นิ่งๆนิ่งๆนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนนอนคนจีนเขาจะเอาไปทำยาตรงไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าจะเอาตรงนี้นี่นี่นี่เขาเรียกว่าอ่าพวงนมนะทั้งหมดเลยนะพวงนมทั้งหมดเลยนี่ เอาตรงนี้ไปทำยานะเขาก็จะลนขนก่อนนะก่อนที่จะทำอะไรเขาจะลนเหมือนหนู ลนออกเหมือนหนูหมดเลยนะครับ นี่เขาจะลนออกแล้วเขาจะเอาเฉพาะพวงนมนี่อยู่ก่อนเดี๋ยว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  ไม่ใช่เขาสาธิตเฉยๆสาธิต สาธิตไม่ได้เอาจริง อยู่นิ่งๆนี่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  เดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน ไม่นิ่งแล้วระแวงแล้วระแวงแล้ว
ระแวงระแวง
นี่เขาจะเอาตรงนี้นี่ ระแวงแล้ว หรือไม่ก็เอาตรงนี้นี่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 หูนี่เอาหูนี่ไป <laughs> ไม่ใช่เอาเอาฝั่งนี้ก็ได้นี่หูฝั่งนี้นี่ <laughs> หรือเอาตีนจุ่มนี่นี่นี่เอาตีนจุ่มนี่นี่ตีนก็เป็นยานะนี่นี่ตีนเป็นยาเหมือนกันนี่ <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสาธิตเฉยๆ อืม นี่ตรงนี้ก็เป็นยานี่ นี่นี่นี่หูนี่ก็เป็นยานี่ตีนจุ่มนี่เขาเรียกตีนจุ่มนี่ตรงนี้ก็เป็นยา <laughs> สาธิตไม่ใช่ห่วย เออ โอ้ <laughs> ปล่อย ไม่ได้แล้วแสดงต่อไม่ได้แล้ว ปล่อยอย่ากัด ปล่อย จะปล่อยไม่ปล่อยนี่